Morning ค่ะ morning
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกระเทยอ่ะมามาค่ะ
กดด้วยค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น Among Us กันนะคะห้าตัว ไปค่ะ ห้ามคุยนะ ไม่คุยด้วยหรอก
โอเคกระกระเทยกระเทยเงียบค่ะ
ใครฆ่ากูใครฆ่ากูใครลูกเจ้าขอให้ลูกมันขอให้ลูกมันตาย
ว้ายกระเทยจะแกล้งกันแล้วหนึ่ง
เงียบนะเงียบนะเงียบ
ด้านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ
อีคีร้องเพลงให้ฟังหน่อยดีจะได้ไม่เงียบเกินไปอ่ะเริ่มแล้วไม่เริ่มแล้วอาการมาหนึ่งอุ้ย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 อะไรเนี่ย
ห้ามโอย ต้องหยิกขี่ให้
อุ้ยไม่ได้หรอ
เอาอีคิงมึงจะฆ่ากูเหรอ
กูบอกว่าห้ามพูดในอีนนท์
<laughs> อีโนนเหมือนจะเข้าใจนะอีดอกแต่ก็ไม่เข้าใจ
อีคิงจะฆ่าหนึ่ง
เรื่องนี้ทำไงวะ
โอ้ยอันนี้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อทิ้งขยะทิ้งขยะ
อุ้ยโคบีค่ะ
นี่
อุ๊ย
เฮ้ย
ใคร
รู้แล้ว
อีมาร์กแน่เลย
มาร์คอยู่กับกูมาร์ค
แน่นอน
อะไร
อยู่กับกู
เอาเหรอ
มาร์คอยู่กับกูคิงอยู่กับกูเอ้ยนนท์อยู่กับกูกูว่าอีคิงฆ่าเองกดเอง
เออฆ่าเองกดเองพวกกูอยู่ด้วยกันอีคิง
แม่
ใช่
เมื่อกี้กูขึ้นไปทำ quest อีนนท์กำลังลงมา
ลงมาอะไร กูเพิ่งขึ้นไป
ไม่ไม่
มึง
ไม่
คน
มาร์คเดิน
ไม่หล่อนใช่
ตาย
ใกล้ๆ
ไงใช่ไงแล้วฉันเพิ่งลงมาฉันก็เพิ่งเห็นไงฉันทำ
มาเดินข้างกูเยอะ
quest อีใบไม้อยู่อะ
คน คนตายไม่มีสิทธิ์พูดใช่ไหม
ห้ามพูด
ใช่ห้ามพูด
ไปไปไหนก็ไป
กูรู้แล้วว่าใครเป็น
<laughs> ใคร
กูว่ากู
ฉัน
คะ
ขอ
รู้ฉันเห็น
อีเจแน่
ใช้สิทธิ์
ใคร
อีเจเหรอ
ๆอีเจเป็นเชื่อกู
อุ้ย
กู
อ่ะ
นนท์เชื่อกู
คิดว่าใครที่ใครที่บอกว่ากูเป็นนะคือคนนั้นขออนุญาต
คิงอย่า
อีเจอะ
ใช้สิทธิ์โหวตคิง
ใส่ร้ายเพื่อนดิ
กูโหวตอีเจ
อุ๊ยยังไงอะยังไงมาร์ค
ให้
หล่อนว่าใคร
มาร์คเป็นพยานให้กูได้ใช่ไหมมาร์ค
โอ้ย
ฮะ
อีมาร์คอย่างเงียบดิ
พวกหลอนเนอะอืมอืมอ่าไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ไอ้
เออ
บวชละ
อีนนท์หรือเปล่า
ใครอ่ะ ใครแม่อย่า
เชื่อกู
อีนนท์
มาใส่ร้าย
อีนนท์
เป็นแน่เลย
ฉัน หล่อนหล่อนอย่ามาเลิกลากกูเพิ่งขึ้นมา
กูไปสิแห่งความจริง
เอา
อย่าโทษเดี๋ยวโทษกูเดี๋ยวโทษอีนนท์ยังไงวะ
<laughs> ยังไง
เอา
ปังมาก
ไม่ใช่คิง
ปังมากปิวไปแล้วหนึ่ง
ใครเนี่ย อ้าว
อีคิงอีคิงเราไปไหนไปสิ
อุ้ยตายแล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
คิงเราเป็นผีไอ้คิง
เฮ้ ยไม่ใช่หรอ
อีควาย
ไอ้เปรตเดินสิ
เฮ้ยยัง
อุ๊ยอุ๊ย
กดปุ่มดิ
ว่าอี
เดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก
อีเจเหรอ อีเจใช่ไหม
กดปุ่มให้ทันอย่าโดนฆ่านะ
อือ อีเจ
อ่ะ
กูว่า
กด
กูเดา
นนท์กูว่าอีนนท์
อะไร ฉันไม่ใช่ หล่อนหล่อนมาไว้ใจอะไรฉัน
มาเชื่อกูมาเชื่อกูกดอีกดอีกดอีนนท์
ไม่กูว่าอีกูว่าอีเจหล่อนหล่อนอยู่ดีๆหล่อนจะมาโบยฉันไม่ได้เพราะว่าฉันเดินขึ้นมาหล่อน
โหวตเลยเหรอ
ฉันก็เห็นหล่อนเลย อย่ามา
มาโหวตอี
โหวตเลยเหรอ
กระเทยกระเท
นนท์มาโหวตอีนนท์
ฉันมาจากข้างล่าง
ยกระเท ย
สีเขียวเป็นสีแห่งความอัปปี
ค่ะ ไม่ใช่ว่าหล่อน อีหมาอีควาย อีหมาอีเหี้ย อีโง่
ไปแล้วหนึ่ง กระเท
อีโง่
ใครเป็น
ย
อีมาร์ค
เฮ้ย
ก็อีหมาเป็น
อีมา อีมา
อ้าว
แล้วอีเจ้บอกว่าอยู่กับอีบาร์ตลอดอะเป็นที่อะไรอีเจ้อะอีสัตว์อีสัตว์อีสัตว์
อุ้ย มึงหมามันเดินข้างกูบ่อยเหมือนกันนะแต่มันไม่ฆ่ากูอ่ะ
อุ้ย แม่มันเนียนไงมันเนียนไปกันหล่อนแล้วอีเจ๊อะแบบโบยไม่ไหวอะโบยไม่
กด play again
บวยมากูบวย
โอ้
ใช่ไหม
มาอะไรมั่วไปทั่วเป็นบ้า
กด play again ใช่ไหม
เอ อ ใช
อีหมามันเนียนจังวะ
่